เสิร์ฟความหวานกันแบบไม่มีพัก น่ารักกันจริงๆค่ะคู่นี้สำหรับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ที่ล่าสุดค่ะในวันที่ 11 มกราคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงาน
Jele Chewy Berry Day ร่วมกิจกรรมกับแฟนๆในงาน คลิปนี้ไปส่องบรรยากาศความน่ารักของทั้งคู่กันค่ะ
กินสตรอเบอรี่แล้ว กินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ
มากินสตรอเบอรี่ไงนี่ไงกิน เออ เนี่ยเหมือนสตรอเบอรี่เลย เออเอา
อุ้ยหนึ่งวะ
กินสตรอเบอรี่นี่เหมือนสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ผีไม่เห็น
ทำยังไง
สตรอเบอรี่ผีไม่เห็น
กินแล้วผีไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยดูไงเธออ่ะโห
ไม่ทันเลย
เคยกินสตรอเบอรี่แล้วเห็นผี
สตรอเบอรี่ผีไม่เห็น
สตรอเบอรี่ผีไม่เห็น
สตรอเบอรี่มรกต
เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ทำไมนักร้องคนนี้ชอบมองหน้า
ที่หัวใจไม่ว่างเปล่า อีกต่อไป แค่ได้มองเธอ แค่ได้ยินเสียงหัวใจ
มีเวทีไว้ให้ยืนร้อง
เป็นภาพที่ฉัน รอ
ทำไมนักร้องคนนี้ชอบมองหน้า
คืนที่หัวใจไม่ว่างเปล่าไป แค่ได้มองเธอ แค่ได้ยินเสียงหัวใจ
มีเวทีไว้ให้ยืนร้องนะ
เป็นภาพที่ฉัน
เพราะว่ากินไม่ได้ กี่ลูก
ใช่
อยากกินสักโลหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักให้กันดีๆนะ ว่าโลนึงเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมี2 3
สตรอเบอรี่ ขยี้ใจ
อยู่พอดีขอบคุณที่เอา
ขยี้
นี่ไงก็คือท่าขยี้2 3
สตรอเบอรี่ ขยี้ใจ
อยู่พอดีขอบคุณที่เอา
ดูอะไร
สตรอเบอรี่ ขยี้ใจ
ฟินกันมาแล้ว
ขยี้ใจ
ฟินกันมาแล้วมีคนเสียงปรบมือหน่อย
ไหนน้ำเต้
ครับผมฝาก Jele Chewy ด้วยครับผมก็ขอบคุณที่ Jele Chewy จัดกิจกรรมน่ารักน่ารักอบอุ่นแบบนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมแรกของปีก็หวังว่าทุกคนจะ happy มีความสุขนะครับแล้วก็ฝาก zeenunew ด้วยครับผมแล้วก็ฝากซูเปอร์ซานวันที่ 17 นี้ด้วยนะครับผมเป็นความสุขมากๆครับ
เป็นคอลเลคชันใหม่อย่าลืมนะคะ ไปจัดการโดยการมีคอลเลคชันใหม่ๆด้วยนะอ่ะและของนุนิวล่ะคะ
ของผมก็ ของผมก็ มีอะไรนะ เดี๋ยว ว้าว Running Man เหรอ
เออ
ใช่ ตื่นเต้น ก็หลังจากหยุดปีใหม่ไปชาวนักวิ่งเราก็จะได้ทำการหยุดวิ่งเป็นชั่วคราวนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาวิ่งอีกครั้งแล้ว ตื่นเต้นรอดูได้เลยครับ สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากด้วยถ่ายเหนื่อยมากจริงๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พี่ๆเขาแบบเต็มที่มาก ผมก็เต็มที่ ทุกคนคือแข่งกันแบบ สู้เอาตาย
ก็อย่าลืมนะคะ
ใช่
ไปดูกันด้วยนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมดูกันไหมพร้อมนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเฮียซีและก็น้องนุนิวด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะให้สองท่านยืนหันหลังหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่กันนะคะ โอเค ตอนนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
ตัวเห็นว่าดื่มด่ำดื่มด่ำนะภูมิใจอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
จริง ภูมิใจ ปกติทำแล้วไม่กล้าถ่ายเลยอะครับ
นี่นะคะ
แต่ครั้งนี้ตั้งใจมากกลัวขายหน้า
นี่ไงสวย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 ๆนี่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะขออีกหนึ่งภาพหนึ่งสองสาม
หายป่วยไวๆนะ
ขอบคุณ
ว่า
ขอบคุณ
ครับ
เอซุปเปอร์ซันนะคะ
มากครับเอาไม่ได้ป่วยครับรอเลยครับ
พี่ซีหนูมีคำถามไข่เจ๋งไปโรงเรียนรถอะไรคะไปด้วยรถอะไรไข่เจ๋ง
ไปด้วยรถอะไรใครตุ่นไปด้วยรถสามล้อ
ไข่เจ๋ง <laughs> สามล้อ
ใช่
อ่ะน้องนิวน้องนิวเวลานั่งไคเย็นน้องนิวนั่งข้างคนขับใช่ไหมแล้วไข่เจ๋งนั่งไหน
นั่งในใจครับ
ใช่ค่ะ
อืม แต่ไข่ตุ๋นต้องบรรทุกรถบรรทุกอะไรสักอย่าง
แบบ ไปแล้วนะ
เจอกัน15 ลูก หนูตัดเลย
ขอได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไกลหรอ
ไม่
เอาลูกนี้ไหม
กรรไกรพี่เลี้ยงเอาไปแล้วอ่ะ
ถ้าเราอยากรู้สึกแตกต่าง
มันแตกต่างไปไหมอ่ะ
ต่างไปหรอ
เอาก็ได้อะถ้ามันแตกต่างคนอื่นนะเอาแบบเอา
อ้าว ไม่ดีละ
วันเด็กพาน้องไปเที่ยวไหน วันเด็กพาน้องไปเที่ยวไหนที่เมื่อวานบอก
วันเด็กพาน้องไปเที่ยวไหนหรอ เฮียเมื่อวานพาน้องไปเที่ยวไหน
อะไรนะ
เมื่อวานพาน้องไปเที่ยวไหน
วัดไง
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวในวัดไปไหว้พระ
ใส่ชุดส้มป่ะพี่เสี่ยวคอนสีส้ม
เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะ
เดี๋ยวมีแผนจะให้น้องไปบวชอยู่ ให้อยู่ยาวเลย
ทำบุญ
หนูถ้าบวชแปลว่า หัวหมาหาย
อุ้ย
ก็จะเห็นหัวแมว
แมวมา
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่
หมาออก
ไม่เอาแบบ
ขอรู้หน่อยขอรู้หน่อย ขอรู้หน่อย
หนูเวลาหนูเห็นสตรอเบอรี่แล้วหนูรู้สึกอยากทำอะไร
ปลาแต่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเห็นสตรอเบอรี่แล้วอยากเอาแหนบมาดึงสิว
โอ้
เสี้ยนอ่ะ
เหมือนสิวเซียนเออเออจริงจริงเหมือนสิวเซียนจริงใช่ไหมใช่ไหม
จริง
ขออันนึงได้ไหม ขอได้ไหมอุ้ย เอาหมดเลยไหมลูก
อย่าลืมตัดสตรอเบอรี่คนละ16ลูกด้วยนะคะ
เอาได้ไหม เออ
พี่ได้2ลูกแล้วน้องปอน
หนูยังหาสตรอเบอรี่ไม่เจอนะตอนเนี้ย
ไหนคนละลูกเลย อันนี้เฮียตัดไว้เหรอ
The winner
โอ้ลูกใหญ่
The winner
ทุกท่านเหลือ
ตอนหลังอยากเป็นทุเรียน
มีเวลา7 นาทีนะคะ
อ้าว ให้ทุกคนหมดเลย
อย่าลืมตัดสตรอเบอรี่กันด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยว ให้ หนูพรุ่งนี้เห็น
จริงเหรอพรุ่งนี้ย้อมผมเหรอ
มัน ถ้าทุกคนซูมผมตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันขาดเยอะมาก
อ๋อเอ็นดูอ่ะ
ยอม
น้องนิว
กับ
ไปไหนอะสนมาก เหมือนเลยค่ะ
เฮ้ยเหมือน
น่าเกลียดอ่ะไม่เหมือน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ